เมื่อพูดถึงโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลประกาศเรื่องร้านค้าที่จะ รับ การ ใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยพูดถึงร้านค้าขนาดเล็กร้านค้าขนาดย่อย ที่จะขึ้นทะเบียนต่อกระทรวงพาณิชย์ ประมาณ แปดถึงเก้า ล้านร้าน ซึ่งในจำนวนร้านทั้งหมดนี้ก็มีร้านสะดวกซื้อ ด้วย นั่นก็หมายถึงร้านอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น คือเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่า โอกาสที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย จะมีบทบาทและก็จะได้เปรียบร้านอื่นเนี่ยมีมาก เพราะว่าวันนี้ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมีในปั๊มน้ำมันเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปั๊มปตทเนี่ยมีทุกปั๊ม ใน ชุมชนเมือง ระหว่างทางมีหมดครับ ปากซอยกลางซอยท้ายซอย มีร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนทำให้ร้านโชห่วยขนาดเล็กร้านค้าย่อยในหมู่บ้านเนี่ย เจ๊งกันไปตามๆกันครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย จะเป็นโอกาสของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และจะมีสินค้าที่จะขายให้กับเงินดิจิทัลวอลเล็ต จะต้องนำมาวางขายที่ร้านเซเว่นเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ผมคิดว่าการที่รัฐบาลพยายามอ้างเรื่องการแจกเงินเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ต้องถามว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้ใคร เข้ากระเป๋าใคร แน่นอนที่สุดเมื่อ ร้านเซเว่น อีเลฟเว่นคลุมพื้นที่ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีร้านอยู่มากที่สุดในบรรดาร้าน ร้านสะดวกซื้อ มันโอกาสก็จะทำให้เงินทั้งหมดเนี่ย จะไหลเข้าสู่ร้านเซเว่น อีเลฟเว่น งบประมาณประมาณ ห้าแสนล้าน ของโครงการนี้ ผมมั่นใจว่า ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท จะไหลเข้าสู่ธุรกิจของกลุ่มทุน จะไหลเข้าสู่กระเป๋าเจ้าสัวครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยโครงการเรือธงของรัฐบาลโครงการแจกเงิน ที่พรรคเพื่อไทยนำไปหาเสียง โดยใช้เงินงบประมาณ ของแผ่นดินภาษีของประชาชน ไปซื้อเสียงล่วงหน้า สัญญาว่าจะให้แบบนี้เนี่ย ก็ต้องตั้งคำถามดังๆไปยังกกต.ครับ ว่ากกต.คิดเรื่องนี้อย่างไร กกต.จะทำเรื่องนี้อย่างไร ถ้าหากว่ากกต.ไม่ดำเนินการเรื่องนี้ การเลือกตั้งครั้งหน้าผมเชื่อมั่นว่ามีพรรคการเมืองมากมายที่จะ ใช้งบประมาณแผ่นดินหาเสียงโดยสัญญาว่าจะให้ เมื่อ พรรคเพื่อไทยทำได้พรรคอื่นก็ทำได้ จะมีลัทธิเอาอย่างอย่างแน่นอน ก็ฝากไปให้กกต.ในฐานะผู้รักษากติกาผู้รับผิดชอบโดยตรงกับการเลือกตั้งได้คิดเรื่องนี้ว่าจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรครับ